ถ้าได้มาเรียนคุณจะได้ประสบการณ์จริง เอาไปใช้ได้จริง พร้อมกับทรัพยากรและทีมงานเบื้องหลังที่เราจะขอคำปรึกษาได้ตลอด
ผมบอกได้เลยว่าเกินคุ้มเพราะตัวเงินที่เสียไปกับความรู้ที่เรารับเข้ามาผมว่าดีกว่าเยอะครับ
ตอบโจทย์มากครับได้ให้ความรู้ตั้งแต่พื้นฐานได้ลงมือปฏิบัติให้โอกาสถามตอบในทุกๆเรื่องเลยครับผม
ที่พักตั้ง3คืน มีวิทยากรให้มีของให้ปฏิบัติจริง มีข้าวให้ทาน ห้องพักสวย ดีทุกอย่างเลยครับ
ก็จริงๆ อันนี้มันก็เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดคือเรารู้ภาพรวมแล้ว แล้วก็1ถึง10 เราเดินจนครบแล้วกับทาง SY นะครับ แต่สังคมที่เนี่ยนะครับชุมชนหรือ connection ในเนี้ยที่จะพาเราต่อยอดและเติบโตหลังจากนี้นะครับขาดเหลืออะไรพี่ๆในนี้มีทรัพยากรให้หมดเลย เหลือแค่ว่าจะทำยังไงกับมันนะ เป็น solution ที่ดีมากถ้าใครอยากมาเรียนนะครับ ครบเลยนะครับ ตั้งแต่ผู้เชี่ยวชาญด้านแผงโซลาร์เซลล์ช่าง เจอ engineer เจอวิศวกรโยธาระดับ civil นะครับ เจอเจ้าของกิจการ เจอการตลาดครบทุกตำแหน่งเลยนะครับ จะพูดว่าไงดี ประทับใจมาก คือไม่คิดว่ามันจะครอบคลุมขนาดนี้ แต่หนึ่งสิ่งคือต้องไปทำการบ้านอีกเยอะเหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนเปิดหัวคอร์สโซลาร์เซลล์มีมากมายนะครับ ผมก็ลองเรียนมาเยอะอยู่นะครับ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องเรียนรู้จากคนที่มีประสบการณ์ แล้วก็ผ่านงานมากกว่า100ใช้งานอย่าง SY นะครับ ถ้าได้มาเรียนคุณจะได้ประสบการณ์จริง เอาไปใช้ได้จริง พร้อมกับทรัพยากรและทีมงานเบื้องหลังที่เราจะขอคำปรึกษาได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ อันนี้สำคัญจริงๆครับ แล้วก็เพื่อนฝูงที่เขาคัดสรรมานะครับ ในราคาที่ไม่ถูกมาก จะเจอสังคมที่ดี แล้วก็อยากจะให้ทุกคนได้มาเรียนนะครับ แล้วก็ใครที่คิดจะทำโซลาร์เซลล์ห้ามพลาดที่นี่แนะนำ
บรรยากาศของคนอบรมด้วยกันดีมากเลยครับเป็นกันเองแล้วก็อาจารย์สอนเข้าใจทุกคนจากผมเบื้องต้นน่ะไม่รู้เรื่องโซลาร์เซลล์เลยก็เข้าใจขึ้นก็จะลองไปปฏิบัติเองเกินคุ้มครับผมบอกได้เลยว่าเกินคุ้มเพราะตัวเงินที่เสียไปกับความรู้ที่เรารับเข้ามาผมว่าดีกว่าเยอะครับ
ตอบโจทย์ครับ มีบางอย่างที่เรายังไม่รู้นะครับ ตอนนี้เราก็มีอบรมรอบที่2ละจากร้านแล้วนะครับ4คนนะมาอบรมก็ส่วนต่างๆ ก็มีช่างมีอะไรอย่างเงี้ยครับตอบโจทย์นะหลายอย่างครับที่เราเคลียร์ได้หลายอย่างบรรยากาศเป็นกันเองครับดีครับได้ความรู้มากขึ้นครับในเขตที่เราอยู่ครับร้านที่เราตั้ง มันก็จะไม่มีพวกโซลาร์เซลล์ซึ่งเราถึงเอามาเข้ามา แล้วก็มีลูกค้าถามค่อนข้างเยอะ แต่เรายังไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้นะครับจริงๆผมอยากแนะนำให้ทุกคนมาร่วมอบรมครับ เพราะว่าได้ความรู้เยอะครับ แล้วก็ได้เอาไปใช้ในชีวิตจริงได้เลย ก็คือเอาไปใช้กับที่เราจะเอามาขายได้
จริงๆสนใจทั้ง2หัวข้อเลยนะครับหลักๆก็การติดตั้งโซลาร์เซลล์แล้วก็การติดตั้งเครื่องชาร์จ EV ครับตอบโจทย์มากครับอาจารย์ได้ให้ความรู้ตั้งแต่พื้นฐานนะครับได้ลงมือปฏิบัติให้โอกาสถามตอบในทุกๆเรื่องเลยครับผมจริงๆทำการบ้านมานิดนึงครับก็ไปลงเรียนคอร์สเกี่ยวกับไฟฟ้าภายในอาคารมาพอเอามาใช้กับที่เรียนครับมันทำให้เราตามทันมากขึ้นครับบรรยากาศอบอุ่นมากครับพี่ๆน้องๆน่ารักมากครับก็ได้เพื่อนได้ connection หลายๆอย่างเลยครับผมไม่ต้องคิดเยอะครับให้รีบมาลงเลยครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะเต็มเร็วเหมือนกันนะครับมาลองครับแล้วมันจะเปิดโลกได้มากเลยครับผม
พอดีมีลูกพี่ผมเคยเข้าคอร์สกับ SY อยู่แล้วครับเขาก็เลยว่าเฮ้ยพี่ตรงนี้โอเคนะได้ความรู้มีอะไรเงี้ยครับได้มาศึกษาดูแล้วก็เหมือนได้ต่อเติมเพิ่มเติมสิ่งที่เรายังอาจจะไม่รู้ประมาณนี้ครับก่อนหน้านี้มีพื้นฐานมาก่อนไหมแต่ก่อนไม่มีครับเพราะว่าผมทำงานสายรถไฟนะครับพอมาได้ทำโครงการหนึ่งสองโครงการนี้ครับก็เหมือนไปศึกษาแล้วก็เรียนรู้เพิ่มเติมแล้วก็หาที่อบรมประมาณนี้ครับเพื่อหาความรู้เพิ่มเติมในตัวเองแล้วก็ทีมงานนะครับคิดว่าต่อยอดได้มากๆครับจากที่มาอบรมณวันนี้ก็ได้จาก NY เยอะอยู่ครับกำลังคิดอยู่ว่าเห็นเครื่องขัดในเมื่อเรามีทีมติดตั้งเราก็ควรมีทีม service ด้วยถ้าทีม service มันก็ต้องมีอุปกรณ์พวกนี้ครับในการใช้งานก็น่าจะ work อยู่ครับถือว่าถ้า10ก็เต็ม10อะครับแต่ว่า11ก็อาจจะเกินไปนิดนึงผมแนะนำให้มานะครับเพราะว่าด้วยตัวผมเองผมก็ไม่คิดว่าจะได้ความรู้ที่เพิ่มเติมสิ่งที่ผมยังไม่รู้บอกเลยว่าเราได้เพิ่มครับ
เนื้อหาพิเศษนี่ผมจะสนใจพวก PVC การตั้งค่าหลังบ้านอินเวอร์เตอร์ครับผมการตั้งค่าของไมโครอินเวอร์เตอร์ของผมเนี่ยก็ทำโซล่าอยู่แล้ว ซึ่งมีความรู้ในระดับหนึ่งแต่ว่ารายละเอียดที่เราจะเข้าไปตั้งค่าเพื่อไม่ให้มีปัญหากับลูกค้าครับก็เลยเข้ามาดูในโครงการนี้ครับเนื้อหาในการอบรมถือว่าตอบโจทย์สำหรับผู้บรรยายเองเนี่ยเราสามารถถามได้หลังบ้านได้รายละเอียดเจาะลึกตรงนู้นตรงนี้นะครับอย่าง PVC เนี่ยสอนพื้นฐานแต่ผมอยากได้ละเอียดมากกว่านั้นเขาก็มีช่องทางในการสอบถามและมีการแนะนำที่ดีผมคิดว่าได้เยอะเลยเพราะว่าผมทำโซล่าอยู่แล้วเนาะคือเรารู้อยู่แล้วว่าปัญหาเป็นยังไงเมื่อวานวันแรกนะครับวันนี้ก็ครึ่งวันก็เคลียร์ปัญหาไปได้เยอะเหมือนกันในตอนนี้ยังไม่จบแล้วก็เรื่องตั้งค่าที่ผมมาดูจริงๆเนี่ยสอนพรุ่งนี้แต่ปัญหาที่มาก่อนมันก็เคลียร์ไปเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ
อ๋อครับตรงครับตรงเลยตรงทุกอย่างนะฮะซึ่งไม่รู้ว่าอนาคตผมอาจจะมีงานกับราชการก็ได้ก็อ่ะพรุ่งนี้เราจะคุยเรื่องการเสนอราคาอีกนะฮะประสบการณ์ที่ดีเลยฮะเราพลาดที่ดอนเมืองไปครับเลยมาตามเรียนที่เชียงใหม่แทนก็คือเขารู้จริงอะฮะคือทุกคนสงสัยอะไรเขาตอบไปหมดดีเลยครับชอบครับมาเลยครับ staff ที่นี่น่ารักมากอาจารย์ก็เก่งแล้วก็ที่พักก็สวยคุ้มค่าครับแล้วช่วงนี้มีโปรด้วยตอนแรกนี่ปีที่แล้วนี่รู้สึกจะแพงกว่านี้ใช่ไหมฮะที่พักตั้ง3คืนมีวิทยากรให้มีของให้ปฏิบัติจริงมีข้าวให้ทานห้องพักสวยทุกอย่างโอเคเลยครับดีทุกอย่างเลยครับ <laughs> ครับผมขอบคุณครับ